ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอกับผม TheMr.Iseeyou นะครับวันนี้เรามาเจอกันใน หน้าต่างนี้ท็อปนะเรามาทำเหี้ยอะไรครับวันนี้ก็หลายคนอาจจะเปิดเกิดปัญหาสำหรับเกม Yulgang นะฮะ patch มันไม่โหลดนะเนื่องจากแพท สิบจุดสามเก้า มันไม่โหลด patch auto ให้นะครับเราต้องไปโหลด patch ในเว็บนะฮะสำหรับเว็บที่จะโหลด patch เราก็จะติดตั้งไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะฮะมันก็มีลิงก์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะสำหรับสำหรับผู้เล่นที่จะเล่นเซิร์ฟใหม่หมื่นคุณธรรมค้ำฟ้านะฮะ ก็ เอาเป็นว่าผมโหลด patch มาแล้วนะฮะโหลด patch มาแล้วโยกังแพท สิบจุดสามเก้า โอเคครับผม ก็มันมีผลทุกเซิร์ฟแหละไม่ใช่เฉพาะหมื่นคุณธรรมคำฟ้านะก็มันเกมเดียวนี่หว่าอ่ะเอาเป็นว่าเราคลิกขวาเอ่อติดตั้งปกติอ่ะคลิกคลิกขวานะ แตก แตกไฟล์มาก่อนนะครับ ก็ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับผม อ่ะ สำหรับใครติดตั้งโยกังไว้ที่ไหนคุณก็เอาไว้ที่นั่นก็แล้วกันนะครับผม คนส่วนใหญ่จะติดตั้งไว้ในไดซีมั้งครับแต่ผมก็นะติดตั้งไว้ไดอื่นนะครับเราก็เลือก ตัวเกมของคุณติดตั้งไว้ในไหนไดไหนก็เอาไว้ไดนั้นนะครับ ตัว patch นะฮะ ส่วนผมก็มั่วไปหน่อย เยอะเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเอเชียซอฟ แล้วก็อยู่กลางนะฮะจากนั้นกดโอเคนะฮะอ่ะของผมก็ไว้ในไดดีนะครับแล้วแต่ใครไว้ในไดไหนก็ กดไปเลยฮะ ก็ติดตั้งพวก patch patch ใหม่ก็มีอะไรอัปเกรดมากมายนะทั้งกิจกรรมที่มีร่วมกันทั้งเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่แล้วก็กิจกรรมของเซิร์ฟใหม่นะครับ โอเคในระหว่างรอนี้เราจะทำอะไรดีครับ ก็มี patch ใหม่นี้มีอาชีพพินนะมีในเรื่องของเคล็ดลับท่าไม้ตายวิชาอะไรเพิ่มมานะครับ แล้วก็มีส่วนของอัพกิเวอร์เจ็ดนะฮะมีการประลองเก็บค่าแต้มนะฮะเพื่อแต้มต้องได้ห้าสิบแต้มขึ้นไปนะตั้งแต่ห้าสิบแต้มขึ้นไปถึงจะสามารถ ใส่คุ้มเวลเจ็ดได้นะครับอ่ะ เมื่อกี้ก็ติดตั้ง patch ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะติดตั้ง patch เราจะสังเกตว่าหลายคนอาจจะเข้าเกมไม่ได้นะแค่แบบ double click ไปธรรมดานะมันจะเข้าเกมไม่ได้เดี๋ยวนะ อ่ะ อ้าวของผมมันกดได้นะฮะ แต่ผมไม่กดแบบนี้นะสำหรับบางคนนะบางคนมันเป็นนะ คือต้องคลิกขวานะคลิกขวาที่ไอคอนรูปเกมนะฮะแล้ว Run Administrator นี่ฮะ แบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องผมมันไม่มีปัญหาครับมันเลยโหลดได้ปกติ อ่าฮะ มันก็โหลดเข้าเกมนะครับป๊าบ แล้วก็เสร็จครับอ่ะก็สามารถเข้าเกมได้ปกติแล้วนะครับ เครื่องผมอาจจะแหลกๆกระตุกเล็กน้อยฮะในการคลิปนี้เราก็มาแบบสั้นๆง่ายๆนะฮะ สำหรับต้อนรับเซิร์ฟใหม่นะฮะของผมบ๊ายบายครับ